นะครับ กราบสวัสดีรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที เปิดเอ็ดเป็นน้องเล็กด้วย และติดตามด้วยพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวนะครับเนี่ยพระเอกน้องเอ็ดเนกลาภครับช่วงนี้เป็นข่าวเหมือนกันงานยังไม่มีครับตอนนี้ และติดตามมาด้วยพระเอกมนต์เสกครับเนี่ยครับ มาในชุดสีเหลืองอ่อยมาเลยครับเนี่ยครับ กราบสวัสดีรับใจกับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง พร้อมด้วยคุณวันวิสาดวงประเสริฐ อดีตนางเอกลิเกร้อยล้านนะครับ
รอรอรอ
และติดตามด้วยน้องตัวนะครับหรือว่าน้องรุ่งอรุโนไทยศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน เหตุการณ์ในท้องเรื่องดวงใจแม่จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงไปเรื่อยครับ เดี๋ยวคืนนี้จบที่นี่แล้วไปต่อกันที่วัดกระตือท่าเรือครับพี่น้อง
นับตั้งแต่วันนั้น จนปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ก็ต่างมีสุขเหลือที่ เราต่างได้มี ลูกหลาน เจ้าเทพทอง นึกท้อ กลัวทักมารอมีเรื่อง เพราะพี่ ทำเขาแพ้ เมือง เกิดจาก ก่อเรื่องราวราน เราโยธินคุณทัพ มาน้อมคำนับ แนวหน้า ทำตามประสงค์ องค์ราชา ไม่ผิดเวลา ดื้อรั้น
มีแต่สุขสดใส เลี้ยงหลานชายทั้งสอง ไม่นั่งกระยิม ยิ้มยัง เหมือนบุญสนอง เรานั้น แม่ทำเพื่อร้องไตรรง ถวายแด่องค์
หากใครมาลู ขอสู้แลก เอาชีวิตแลกขับไล่ ถวายตัว ไม่กลัวตายไม่ยอมให้ใคร เยอะยัง ส่งเชื้อชาติ เชิงชาย เข้ามา รับใช้ ราชัน
เช็ค
ถวายบังคมครับ ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
ขอเวลานิดหนึ่งครับ
ครับ
จะได้รับรางวัลในการดูนะครับขอเวลากันนิดหนึ่งนะครับ อย่าลืมครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมที่วัดสตือพอลิเกเลิกก็ใส่บาตรเลยครับ หน้าเวทีครับ
พ่อมึงฝากลูกด้วย
หน้าเวที
พระเอก
เอา
มนเสกครับ
ทางด้านนี้นะครับ
เชิญด้านขวามือครับพระเอกแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ครับ พระเอกในตาเศร้า
น้องเด็กเชียร์แล้วดูเลยครับ ขอบคุณนะครับ แล้วตัวรับรางวัลทางด้านนู้นนะครับ
พนักงานมาดูไฟนะคะ มาดูสายไฟด้วย ด่วนค่ะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของดาวน้ำเพชร ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ด้วยทุกวันนี้ ข้าพเจ้าเองเทพทัตพร้อมด้วยกับศรีราชาเทพทอง ก็ต่างล้วนแต่มีความสุขอยู่ด้วยกัน รวมถึงพระนางโยธินเทพนม เป็นไงบ้างล่ะสบายดีไหมล่ะ มีลูกแล้วนี่
ถอยบังคมทั้งสององค์ด้วยเพคะ
ถวายโคมพี่ค่ะ ท่านพ่อท่านแม่ด้วย
ลูก
ท่านพ่อ
เอ้า เดินพรจะลูกพูดถึงก็อยู่มาพอดีเลยนัตยา
เป็นค่ะเสด็จพี่ทั้งสอง
เพคะ
เป็นไงบ้างฮะน้องพี่
ตอนนี้หม่อมฉันน่ะให้กำเนิดพระราชโอรสมีหลานให้กับเจ้าพี่ทั้งสองแล้วนะเพคะ
พี่ดีใจด้วย
ดีใจหรือเปล่าเพคะ
ที่เจ้าสองคนนั้นมีทายาทให้กับพี่ได้อุ้ม เห็นหน้าเจ้าสองคนแล้วก็รู้สึกยินดีกับความรักที่สมหวัง ถ้าน้องพี่
ช่างไฟมาหน่อยข้างหลังเวที
ด้วยเหตุการณ์ผ่านมาเป็นเวลา1 ปีกว่า หลังจากที่เราได้มีการประลองฝีไม้ลายมือเกิดขึ้น เจ้ายังหวั่นวิตกเรื่องใดบอกพี่ได้
กระหม่อมฉันเกรง เพราะว่าทั้งสองแผ่นดินน่ะได้จัดงานร่วมประลองกับเราแต่ว่าเสด็จพี่ไปทำแบบว่ามวยล้มต้มคนดูแบบนั้น และเขาอาฆาตเอาไว้ด้วยว่าจะครบ1 ปีเต็มยกกองทัพมาแล้วตอนนี้น่ะมันก็1 ปีแล้วนะพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันน่ะยังหวั่นอยู่เลย
อย่าได้หวั่นเกรงไปเลยเสด็จพี่
มาเลยครับน้องนะ
สหายเป็นหน้าด่าน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะปัจจุบันนี้สมิงเลิศฟ้าได้ยกกองทัพมาทางหน้าเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
สมิงเลิศฟ้า
ว่าแล้วเชียวสมิงเลือดฟ้า
เสด็จพี่กองทัพมาแล้วกระหม่อมฉันคิดไม่มีผิดเลยจะทำวิธีไหนนะพระเจ้าค่ะ
มีวิธีเดียวเท่านั้น เสด็จพี่เทพทัต จะออกไปเจรจาศึกในครานี้ด้วยตัวพี่เอง
ช้าก่อนไม่ยังเสด็จพี่ ศึกครั้งนี้ ต้นสายปลายเหตุที่เกิดขึ้น เกิดจากกบฏที่รามินทรเพราะเรียกนาตยาเป็นผู้ก่อขึ้นมา ศึกครั้งนี้เสด็จพี่ไม่ต้องไปหรอกพี่ค่ะกระหม่อมรามินทรจะขอไปรับศึกกับสมิงเลือดฟ้าด้วยตัวกระหม่อมฉันเองพี่ค่ะ
จงมั่นใจนะเดมทร
กระหม่อมมั่นใจเสด็จพี่
ลูกพ่อ
เป็นพ่อ ลูกตัวรอดได้อย่าได้ห่วงลูกเลย
สุดแท้แล้วแต่เจ้า
ตัวนะลูก
ข้าจะอนุญาตให้เจ้าไป นำกองกำลังพลไปส่วนหนึ่งขอให้เจ้ามีชัยชนะกลับมา
กระหม่อมสัญญาศึกครั้งนี้ต้องมีชัยแน่พี่ค่ะกระหม่อมทูลลาก่อนโชคดี
โชคดีนะรามินทร จำชัยกลับมาให้ได้
โชคดีลูกไปก่อน
ขอให้ชนะกลับมาผมฉันจะรอนะเบค่ะ
พี่จะรีบกลับมาหาเจ้าดูแลลูกด้วย
เบค่ะ
เจ้าสองคนไปกับข้า
ระวังตัวด้วยนะรามินทร ขอให้ชนะกลับมานะ
โชคดีนะเบค่ะเจ้า
อ้าวเฮ้ ทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบบัดเดี๋ยวนี้กองทัพของโลกนารายณ์ประชิดติดแผ่นดินแล้วพระเจ้าค่ะ
โลกอะไรยกออกทัพมา
จากโลกนารายณ์ยกทัพมาแล้วค่ะ พระเสด็จพี่ โอ้ มาสองทัพเลยแล้วจะทำวิธีไหนต่อไปแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่เบค่ะ ศึกครั้งนี้ หม่อมฉันนาตยาเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดศึกเพราะฉะนั้น หม่อมฉันจะขอรับอาสาไปรับศึกกับโรคนารายณ์ด้วยตัวของหม่อมฉันเองเบค่ะ
ฟ้าหญิงนาตยา พี่คงปล่อยเจ้าไปคนเดียวไปไม่ได้ ศึกในคราวนี้พวกเราทั้งหมดจะออกไปต้านศึกด้วยมือของเราเอง
ไปเบค่ะเจ้าพี่
ฉันไปด้วยพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมฉันต้องไปด้วยเหรอ
ดูแลหลานด้วยนะเบค่ะ
ไปสิน้อง
ไปพระเจ้าค่ะ
ข้าเนี่ยนะ
เมืองเราไม่ถูกกับใครเลย
โอ้โห
โอห้องเทพทัศ สั่งจัดทัพ
เตรียมออกไปรับแคล้วคล่อง
ระวังด้วย
ส่วนตัวเราเทพโพ ดู ไม่เคยคล่อง นึกแข็ง
อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัว
ส่วนข้าพเจ้า โยธิน เมื่อได้ยิน
ไปจริงเหรอ
ข่าวศึก
ไปจริง
อยากรวมเป็นหนึ่งเข้าไปผนึก ออกไป ทำศึกรีบเร่ง
จูญาตยายอดหญิง ก็เปรียบเหมือนสิ่งนักสู้ถือ ดาบควงดาบคู่ เป็นนักบู นักแข่ง ทั้งสองมือจะถือ ดาบแล้วออกไปปราบศึกเอง
ทุกคนจงระวังตัวด้วย รีบเดินทาง
สวัสดีค่ะ
โลก ดูแลหลาน